เอาละครับกับสวัสดีแม่ออบอมโอนเด็กโนซอโนเซได้บาทอยู่กับผมเช่นเคยนะกาแมสล็อตนะฮะเออวันนี้เราอยู่กับทุนหนึ่งร้อยบาทนะ bet ละสี่บาทรอดูว่าวันนี้จะปังหรือจะพังนะเออมาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่ารอช้าทุกคนใจเดี๋ยวช้าๆลาบมันจะหาย ลาบหายเป็นไง อดกินลาบ <laughs> มาไอ้หนุ่ม จะเอาโหคิวเต็มจอไหมครับดอกนี้สวยๆยังไงต่ออือหัวทองมาสี่สิบสามบาทครับผมโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนะเออนี่ห้าบาทยังไงต่อเจมาไหมไม่มาเว้ยอ่ามามาเอ้ยทุกคนผมฝากไอ้คลิปที่แล้วของผมเลยนะ คลิปที่แล้วของผมด้วยเออ ว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โหนี่คลิปที่แล้วมันวิวมันน้อยมากเลยทุกคนเออไม่รู้เป็นไรนะทุกคนฝากดูย้อนหลังด้วยนะเออสมัครสมาชิกใหม่นะเออสมาชิกใหม่ที่ว่ามาดูคลิปผมตอนเนี้ยกับแม่สล็อตนะ ช่องนี้มีแต่ความปัญญาอ่อนได้เฮฮาคุณเล่นมาต่อเลยครับผม เค มาสวยๆนะยังไงต่อครับ เจมาอีกครับผม วาย มาไอ้หนุ่มปังก็ไปผมสิบหกบาทนะเออ แตกหมื่นไปนะทุกคน คลิปที่เราแตกหมื่นไปนะอ่ารอดูว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่อ่าได้พอได้ค่าเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้านซะหน่อย <laughs> เฟอร์นิเจอร์พังอะไรประมาณนี้พอได้ได้ค่าเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้านปังเข้าไปอีกครับผมยังไงต่อครับผม โอ้โห สวยๆไปเลย มาดิมาดิมาดิโอ้โหสิบมาครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะ ยังไงต่อยังไงต่อ โอ้เงียบว่ะแม่งทรงเงียบๆเลยรอบนี้แม่งดูจากทรงแม่งทรงเงียบๆว่ะ มันจะเป็นยังไงเนาะทีนี้ มาดิครับมาดิครับปังเข้าไปผมแปดบาทวายมาอีกนี่ก็สวยๆครับสิบปังเข้าไปผมเก้าบาทหกสิบสตางค์นะเออสวยว่ะเฮ้ยรอบนี้อือหืออือหือ สวย สวยงามตามท้องเรื่องวายปังเข้าไปอีกครับหกเก้าบาทหกสิบสตางค์ โอ้วันนี้ทุกคนผมขับรถเหนื่อยมากนะทุกคนเออขับรถทั้งวันเลยโคตรเหนื่อย ไม่รู้จะพูดคำไหน <laughs> ขับรถแม่งทั้งวันโอ้โห มามามาโอ้เขา scatter ดอกนี้อ่ะเรามาลุ้น scatter ดอกนี้กันเลยดีกว่านะทุกคนนะ มา ขอเถอะนะเหลือห้าสิบสองบาทแล้วจนแล้วตรงนี้จนละ จนแล้วทุกคนจนแล้วทุกคนเออสวยงาม หัวเขียวอุ้ยหัวเขียว มีปัญหากับหัวเขียวจริงๆเลยว่ะ หลายคลิปแล้วหัวเขียวนี่จะมาแบบว่ามาเต็มจอให้ก็ไม่มา โอ้มาทีละนิดทีละหน่อย โอ้ปังก็ไปเอ้ยยี่แปดบาทเนี่ยแก้แค้นแม่งเลยเชี่ย โอ้นี่นี่โอ้โหเต็มตีแล้วหัวม่วงเออนี่ครับร้อยเจ็ดสิบสองบาท สวยงามตามท้องเรื่องเออ มา mega win ไปสองห้าหก เลขสี่หมุนกับคูณสิบสี่นะทุกคนมาเรามาลุ้นที่เหลือกันเลยดีกว่า ว่ามันจะเป็นจังไดเป็นจังไดเนาะเออคอมเมนต์มาละคำ ผมเสนอคำว่า เธอเสรอ่าผมเสนอว่าเธอเสรนะเธอเสรเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว respin วะเฮ้ย อีกสิบเอ็ดครั้งโอ้โหสวยงาม สวยงาม โอ้ปังไปอีกสามร้อยแปดสิบสี่บาทจุกจุก จุกจุกดอกนี้จุกจุกอีกครับเจ็ดสิบสองบาทวายมาสิบต้องมาแล้วเออเจมา สวยงาม โอ้โหเธอเสรนะทุกคน มา ไม่ก็เป็นนะสี่ร้อยแปดสิบบาทนะอ่ะคำนี้มาละคำเธอเสรแปลว่าทำนาทุกคนเออว่าอาจจะไม่ได้ใช้คำนี้แต่ว่าเป็นความรู้เฉย เธอเสรนะทุกคนแปลว่าทำนาเธอเสรเสรสระเอโซโซรอเรือไม่อีกเสรเออประมาณนี้อ่ะเธอเสรว่าทำนามาเรามาอยู่ในเกมกันต่อดีกว่าอย่านอกเรื่องให้มันมากนัก สี่หมุนคูณยี่สิบหกไหลไหมนี่ เออสวยงามร้อยสี่บาทยังไงต่อ อ่ะร้อยสี่บาทไป สามหมุนกับอีกคูณยี่สิบแปด มันจะมาให้ไหมนี่ เลิกทรงละเฮ้ย respin ลุ้น respin อีกรอบฮาเลยนะสามสิบ respin นะเออสามสิบนี่แม่งฮาเลยไม่น่ามาว่ะดูจากทรงแล้วโอ้ไม่มาจริงๆเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีรอบหน้ากันอีก ไปแปดร้อยแปดสิบหกบาทนะกลมๆร้อมๆกันไปนะทุกคนดอกนี้เออบวกมาเก้าร้อยทั้งหมดเก้าร้อยสามสิบแปดบาทนะอืม เน้นๆไว้สวยงาม เน็ตแม่งช้าทุกคน มาเรามาเพิ่ม bet ดีกว่าเพิ่ม bet ไปที่ แปดบาทอ่ามาเพิ่ม bet ไปที่แปดบาทแล้วก็ซื้อดูลองซื้อดูแล้วทุกคน ว่าเป็นยังไง บางไอผมซื้อมาหลายคลิปนะผมซื้อมาหลายคลิปแม่งว่าวไว้เกลือว่าวแล้วก็เกลือดูนี่ว่าคลิปนี้แม่งจะเกลือไหมเออถ้าเกลือก็ไม่เป็นไร ก็นี่ไงก็อย่างน้อยก็ได้สี่ร้อยกว่าบาทอืมเออนี่ไม่เกลือแล้วผมร้อยเก้าสิบสองบาทยังไงต่อครับผม มาอีกไหมครับ ร้อยเก้าสิบสองครับเต็มตีนนะเออสวยงามหัวเขียว ให้อภัยให้อภัยอยู่ให้อภัย ไม่ถือไม่ถือโทษโกรธกันถ้ามาอย่างนี้ <laughs> ไม่ถือโทษโกรธกันนะทุกคนนะ ปังเข้าไปผมสี่สิบเอ็ดบาทนะ ยังไงต่อนะ โอ้โหมาสี่สิบเอ็ดบาทไม่เป็นไรชิวๆสบายๆ เงินหาใหม่ได้เรื่อยๆเงินมันเพ้ออยู่แล้วเฟ้อเฟ้อมันจะเพ้อรอสองร้อยสิบสองบาทอ่าฮะ บางทีว่าพูดเร็วไปก็พูดผิดนะทุกคนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเออพูดเร็วไป <laughs> มา มาโอ้นิ่งเว้ย มาลองดูรางวัลรวมกันดีกว่าสี่ร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะก็ถือว่าได้กำไรหกสิบเอ็ดบาทซื้อมาสี่ร้อยอืมไปเราเพิ่มเบ็ดไปที่สิบสองบาทกันเลยดีกว่ามา ลองซื้อด้วยแล้วได้กำไรหกสิบเอ็ดบาทก็ถือว่าน้อยนะคนน้อยน้อย บะหกสิบบาทนี่หกสิบกว่าบาทนี่แค่ข้าวจานเดียวก็หมดแล้วจริงๆ ปังปัก ปังเข้าไปผมยังไงต่อครับผม เออมา เข้า scatter ว่ะเฮ้ย สวยงามว่ะเฮ้ยมาครั้งนี้แหละผมพอแล้วเข้ามันมันเข้ามาคือมันมันจะเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บพอเข้าปุ๊บผมพอเลยเพราะมันเข้าพอมันเข้าปุ๊บผมจะพออ่าสิ่งที่ควรพอมันเป็นมันมี sense ของตัวเองแล้วทุกคนนะ อะไรที่ควรพอเราก็พออย่างนี้เราก็ผมก็พอไปแล้วเออหนึ่งร้อยแปดบาท มาได้กี่บาทก็เอารอบนี้นะทุกคนนะชิวๆสบายๆไม่คิดอะไรเยอะ ชิวๆสบายๆนะทุกคน มา สวยงามนะครับผมคูณแปดแล้วนะ คูณสิบแล้วมาอุ้ยเกลือไปรอบนี้แม่งน่าจะเกลือไปทุกคน แหม โอ้ไม่ให้เลยว่ะ อะไรของมันวะเฮ้ย โอ้โหนิ่งกริบเลย ร้อยเก้าสิบสี่บาทโอเคได้มาเรามาดูลงว่าเราว่าเราบวกเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะ อ่าทุนหนึ่งร้อยเออเราบวกมาเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะอ่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องกาแมสล็อตด้วยเด้อเอ่อถ้ามีคนติดตามเยอะผมก็จะแจกนะแจกเครดิตนะแต่ว่าตอนนี้มันเงียบกริบเลยว่ะ มันก็ผมก็แบบว่าเออ ผมขอกำลังใจจากทุกคนนะคนละหนึ่งวิวคนละหนึ่ง subscribe คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจุ๊บจุ๊บ